คดีนะครับของน้องแตงโมเนี่ยจะอยู่ในศาลก็อยู่ไปนะครับส่วนของศาลก็สุก็ส่วนของศาลไปแต่ล่าสุดนี้นะครับคุณหมอธวัชชัยก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลอีกหนึ่งข้อมูลนะครับออกมาซึ่งเป็นข้อมูลของเวลาที่ตกเรือของน้องนะครับต้องบอกว่าเวลาที่ตกเรือของน้องเนี่ยถ้าตามที่แถลงข่าวของเจ้าหน้าที่นะครับที่ตามที่เจ้าหน้าที่แถลงข่าวเนี่ยคือเวลาที่ตกเรือของน้องนี่คือเวลา ยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดศูนย์เก้า นี่คือเวลาที่เจ้าหน้าที่นะครับรวบรวมพยานหลักฐานแล้วบอกว่าน้องเนี่ยน่าจะตกเรือเวลานี้ก็คือ ยี่สิบสอง จุดสามสี่จุดศูนย์เก้า นี่คือเวลาตกเรือที่เจ้าหน้าที่แถลงข่าวซึ่งเจ้าหน้าที่เองบอกว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นคนรวบรวมพยานหลักฐานข้อมูลต่างๆอะไรทุกอย่างแล้วเนี่ยเพื่อจะอ่ารู้ว่าน้องจุดตกอยู่ตรงไหนเหตุผลเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีคลิปวิดีโออะไรที่เห็นชัดไม่มีอะไรที่เห็นชัดเลยก็เลยต้องใช้วิธีการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับว่าน้องตกเรือเวลาไหนและก็สรุปออกมาว่าตกเรือเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดศูนย์เก้า อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับที่ผบตรให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับว่าการรวบรวมข้อมูลตรงนี้ว่าอ่า ยืนยันเองนะครับว่ามันไม่มีคลิปนะครับว่าน้องตกเรือตอนไหนก็เลยต้องรวบรวมพยานหลักฐานทุกอย่างนะครับเพื่อสรุปว่าน้องตกเรือเวลาไหนแน่อ่ะไปดูคลิปของผบตรครับนี่ครับ
เรื่องนี้เนี่ยถ้ามันมี ถ้ามันมีวิดีโอเห็นตอนตกน้ำมันก็จบ แต่มันไม่มี เมื่อไม่มีเขาทำยังไง เขาก็เอาพยานหลักฐานทั้งหมดมาชั่งรวมกัน ไอ้ข้อสงสัยมันก็มีทั้งนั้นแหละ ใครก็สงสัย อยู่ดีๆบอกไปฉี่ท้ายเรือคนก็สงสัย ผมก็สงสัย มันมีข้อสงสัยแต่ว่าตำรวจเนี่ยเขาไม่ได้เริ่มต้นมาเชื่อหรือไม่เชื่อนะ เขาเริ่มต้นว่าเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ก่อน นะ
นี่แหละครับเป็นคลิปที่ท่านผบตรนะครับเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าไม่มีคลิปเห็นแน่นอนว่าน้องนะตกเวลาไหนก็เลยต้องใช้รวบรวมพยานหลักฐานสภาพแวดล้อมทุกอย่างนะแล้วสรุปให้ได้ว่าน้องนะตกเรือเวลาไหนเลยสรุปออกมาว่าตกเรือเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดศูนย์เก้า ซึ่งผมก็เลยงงว่าผมอยากจะถามท่านผบตรว่าทำไมท่านถึงได้รวบรวมพยานหลักฐานแล้วสรุปนะครับว่าน้องตกเรือเวลานั้นด้วยหลักฐานอะไรเพราะจากตามข้อมูลนะครับคนที่ได้รับการแจ้งครั้งแรกเลยนะครับและให้ออกไปช่วยกันเนี่ยก็คือเจ้าของอู่เรือนะครับมีการให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่ามีการโทรเข้ามาตอนไหนเวลาไหนโทรเข้ามาหาใครและที่สำคัญออกไปออกรายการเนี่ยของรายการโหนกระแสซึ่ง เจ้าของอู่เรือเนี่ยก็ได้พูดเอาไว้อย่างชัดเจนว่าเวลาที่ได้รับแจ้งน่ะนะครับก็คือเวลาไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังนะครับข้อมูลจากนะครับเจ้าของอู่เรือนะครับอู่เรือที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้ทั้งหมดครับนี่ครับ
นะครับ แล้วก็ช่วงเวลาประมาณสักสี่ทุ่มเศษๆนะครับ คุณปอโทรมาหาหลานชายก็คือน้องเบียร์ ว่าให้มาช่วยหน่อยเอาเรือมาช่วยหน่อยมีคนตกเรือนะฮะบริเวณนี้ นะครับ เอ่อคือช่วงระหว่างที่ตกนะถ้าดูจากเวลาที่ที่ที่เขาโทรโทรบอกผมนะฮะก็อยู่ประมาณสี่ทุ่มสี่ทุ่มนิดๆประมาณสี่ทุ่มยี่สิบ นะฮะก็เป็นช่วงที่
นี่แหละครับ คือ บทสัมภาษณ์นะครับของเจ้าของอู่เรือว่า เวลาที่โทรมานะครับที่คนบนเรือโทรมาหาเนี่ยเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาฝ่าๆแล้วไปพูดในรายการโหนกระแสชัดว่าเวลา ยี่สิบสองจุดสองศูนย์ ยี่สิบสองจุดสองศูนย์ นะครับมีการโทรมาบอกว่ามีคนตกเรือ มีคนตกเรือแต่ แต่ทำไมเจ้าหน้าที่ไปรวบรวมพยานหลักฐานแล้วได้เวลาตกเรือของน้องมาก็คือเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดศูนย์เก้า ทั้งทั้งที่บอกว่ามีการแจ้งว่านะครับมีการโทรมาบอกว่ามีคนตกเรือตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองจุดสองศูนย์ และให้ออกไปช่วยกัน ตกลงว่าตำรวจไปเอาพยานหลักฐานตรงไหนมา แล้วข้อมูลตรงนี้ทำไมตำรวจไม่เอาเข้าไปในการหาข้อมูลหลักฐานแล้วตำรวจเอาอะไรมาสรุปว่าเวลาที่ตกเรือของน้องคือ ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดศูนย์เก้า ทั้งทั้งที่นะครับเจ้าของอู่เรือแท้ๆเลยนะครับเจ้าของอู่เรือมีการได้รับแจ้งนะครับว่าเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาจุดสองศูนย์ มีคนตกเรือ นี่มันคืออะไรครับ รวบรวมพยานหลักฐานยังไงครับคุณเจ้าหน้าที่อันนี้ผมเป็นประชาชนนะผมก็เลยอยากรู้ว่าเจ้าหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐานอะไรยังไงมันถึงได้เวลาตกเรือของน้องได้เป็น ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดศูนย์เก้า ในเมื่อเจ้าหน้าที่บอกว่ามันไม่มีคลิปวิดีโอที่เห็นชัดเจนว่าน้องตกเรือเวลาไหน นี่แหละครับคือความสงสัยที่ ประชาชนสงสัยในการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างมาก เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ข้อมูลที่ศาลว่าว่ากันไปครับข้อมูลหลักฐานที่เป็นความจริงก็เอาออกมาชี้แจงกันครับเพื่อให้ประชาชนจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่ทำงานไงความรู้สึกของประชาชนที่ความรู้สึกกับการทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นไงก็ต้องติดตามกันครับว่าจะคุณหมอธวัชชัยจะมีอะไรออกมาอีกนะครับมีโพสต์อะไรออกมาอีก